สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็จะ มาเปรียบเทียบ โคโลคาเซียตัวหนึ่งนะครับที่มีความสวยสะดุดตาจริงนะครับต้นนี้ นั่นก็คือเจ้า Tropical Storm นะครับเจ้าพายุลูกน้อยๆแบบนี้แหละครับ จะเปรียบเทียบว่าเลี้ยง โดนแดดแบบแดดรำไรนะครับ กับอยู่ กลางแจ้งได้รับแดด เกือบทั้งวันเลยนะครับหรือจะบอกว่าแดดร้อยก็ได้นะครับ ว่าต้นไหนที่ เลี้ยงแล้วเนี่ยเขา เจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับ เรามาดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้คือต้นที่อยู่ใต้ต้นไม้ ดูข้างบนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีต้นไม้ สองฝั่งนะครับจะได้รับแดดช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับแดดไม่แรงมาก ผลปรากฏว่า เขาจะใบใหญ่มากครับ ใบใหญ่จริงๆครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ แล้วสีก็สวยนะครับสีสวยด้วยนะครับนี่คือใบใหม่กำลังออกมาสวยมากเลยครับ เหมือนพายุจริงๆนะครับสมชื่อเลย นะครับต้นนี้ นะครับต้นที่ให้ดูอยู่ตอนนี้ ต้นนี้คือต้นที่เล็กที่สุดนะครับที่ปลูกนะครับต้นนี้ก็ใหญ่กว่าให้ลูก กี่หน่อแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7หน่อครับต้นนี้ก็มา1 2 3 4นะครับมาแล้ว4ต้นนี้ก็เป็นต้นที่1 2 3 4 5 5หน่อนะครับเป็นต้นที่เล็กที่สุดก็เลยให้หน่อช้าที่สุดนะครับ แต่ ใบของเขาใหญ่นะครับ มีใบที่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือเลยครับ มาดูต้นนี้นะครับที่ว่าต้นนี้อยู่แดดเกือบทั้งวันนะครับก็คือช่วงสายๆเป็นต้นไปจนถึงเย็นเลย ก็ปรากฏว่านะครับ ใบเขาก็ไม่ใหญ่ครับใบไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนดินนะครับมันก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ส่วนหน่อนะครับมี1 2 3 4 5 6มี6หน่อแต่ถ้าพูดถึงขนาดของใบครับยังไม่ใหญ่เท่าฝั่งนั้นนะครับยังเล็กกว่าฝ่ามือ ก็ นะครับดึงออกได้นะครับ ผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่แก่ที่สุดครับเพราะว่า มีทั้ง ดอกและมีทั้งฝักนะครับติดฝักแล้วนะครับต้นนี้ติดฝักแล้ว ก็รอดูว่า ถ้ามันแก่แล้ว มันเอามาเพาะแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ ต้นนี้จะอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนกันครับก็ได้รับแดดลำไรนะครับ ก็จะให้หน่อไปแล้วนะ5-6 หน่อแล้วตอนนี้ก็มาเพิ่มอีก1 2 3 4มาอีก4หน่อ นะครับเป็นต้นที่ ใบ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่สีจะสวยมากๆครับต้นนี้ ส่วน ช่อดอกนะครับก็จะออกมาจุดเดียวเลยนะครับ ก็ออกมาจุดเดียวก็ออกมา1 2 3 3ดอกแล้ว หน่อนี้ก็สามารถแยกได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแยกกัน เมื่อกี้ก็พาไปชมแล้วนะครับว่า ต้นที่อยู่กลางแดดนั้น โตไม่เท่ากับต้นที่อยู่ ในร่มครับนะครับไม่ว่าจะอยู่เลี้ยงในบ่อหรือว่า เลี้ยงในดินแบบนี้นะครับ ในดินก็จะมี มะพร้าวสับมีแกลบนะครับมีดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยออสโมโคส ตอนนั้นนะครับแรกๆเลยนะครับช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นให้ปุ๋ยบัวนะครับ ส่วนดิน ก็ยังมีความชื้นอยู่นิดหน่อยครับ ก็ไม่ต่างกันกับต้นที่อยู่กลางแดด นะครับแต่ใบเขาใหญ่กว่านะครับ ซึ่งต้นนั้นน่ะต้นที่ให้ดู ว่าเขาอยู่กลางแดดน่ะต้นนั้นคือต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่เคยปลูกไว้ในแปลงนี้นะครับ เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด ขุดเอาไปปลูกในวงบ่อนะครับก็เลยเอาลองไปปลูกที่กลางแจ้งเลย ได้รับแดดเกือบทั้งวัน ก็ผลก็ปรากฏว่านะครับ ใบก็จะเล็กกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับหน่อก็ออกมาช้ากว่านะครับ หน่อออกมาช้ากว่าต้นนี้ซึ่งต้นนี้ก็เล็กกว่ามีใบน้อยกว่านะครับตอนย้ายไป อันนี้ก็คือข้อสังเกตที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ท่านอื่นๆอาจจะ เลี้ยงแบบ อื่นเลี้ยงแบบในน้ำอย่างนี้นะครับก็จะได้ผลอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมได้สังเกตนะครับได้เลี้ยงได้มีประสบการณ์เลี้ยงโดยตรงเลยก็เลยนำ ข้อมูลตรงนี้มาบอกพี่ๆน้องๆเกี่ยวกับผลที่ได้จากการเลี้ยงในร่ม กับกลางแดดนะครับในร่มก็คือได้รับแดดรำไรนะครับต่อไปก็จะเป็นการแยกหน่อครับ ซึ่งการแยกหน่อของ Tropical Storm หน่อเขาจะติดชิดโคนต้นแม่เหมือนกัน จะมีความยากในการแยกหน่อควรจะให้เขาต้นโตสักหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็มี3ใบขึ้นไป ถึงจะมีรากติดเยอะนะครับ ถ้าเป็นใบแค่ใบ2ใบนี้ไม่แนะนำให้แยกเลยนะครับ ต้นเล็กเกินไปให้แม่เขาเลี้ยงก่อนให้ต้นที่ใหญ่กว่าถึงแยกได้ครับ เพื่อนำไปชำเขาก็จะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่านั่นเองนะครับ ต้นนี้เพิ่งได้แยกหน่อครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ รากก็เยอะอยู่คงจะต้องได้ใช้น้ำฉีดดูก่อนนะครับ เพราะว่าดินเริ่มแน่นแล้วเดี๋ยวขอไปนำน้ำมาฉีดก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากใช้สายยางฉีดน้ำนะครับ มาดูระบบรากของเขา เยอะมากครับเพราะว่าเขามีหลายหน่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อ อีกหน่อหนึ่ง ครับก็ต้อง หน่อเล็กนี่ก็เล็กๆเองนะครับยังไม่โต ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็จะแยกหน่อที่โตก่อน เดี๋ยวจะแยกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วนะครับ จิ้มลงไปครับเพื่อจะดัน ให้หน่อเขา หลุดจากต้นแม่ โอ้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าได้รากนิดเดียวเองนะครับ นี่หน่อใหญ่นะครับ เพราะว่าเอารากเขาได้มานิดเดียว ครับ หน่อนี้บ้าง ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ได้นิดเดียว แบบนี้นะครับแบบนี้เคย เห็นบูฮาวายนะครับที่ว่า แยกแล้ว มีรากมานิดเดียว อันนั้นไม่มีรากนะครับแต่นี้มีรากอยู่แล้วก็มีตารากอยู่ก็น่าจะ มีตารากอยู่ก็น่าจะเกิดนะครับรอดอยู่แต่ต้องอนุบาลนานหน่อย นะ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต แยกแบบละเอียดละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู นี่นะครับหลังจากแยกแล้ว ก็จะมีต้นที่รากมาก <laughs> รากมากก็ถือว่าน้อยนะครับสำหรับ ต้นเทียบกับถ้าเปรียบเทียบกับต้นอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ราก ไม่เยอะนะครับแต่ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่แล้ว ต้นนี้ 3 <laughs> หัวเราะเลยครับต้นนี้ 4นะครับ 5 6นะครับนี่6หน่อครับ แยกมาแล้ว6เหลืออีก 1 2 3นะครับ3ที่ติดกับแม่ แต่ทีนี้ จะให้ดูครับว่าหลังจากแยกแล้วแม่เขาเป็นยังไงครับ ดูภาพกว้างๆ โอนเอ็นเลยนะครับ โดนตัด ลูกแยกลูกออกไปนะครับรากก็หายไปด้วย ก็ทำให้ ต้นแม่เขาไม่มี ที่ค้ำที่ยันที่ยึด ติดกับดินนะครับ รากบางส่วนก็โดนตัดไป ก็ต้อง เอาดินกลบไว้ครับอัดดินเข้าไปอีกอัดดินเข้าไปก่อน ที่แยกออกมาเมื่อกี้ก็เลยแวะแยกอีกมีโคเมเนอร์นะครับ มีเลมอนนะครับ ได้เลมอนมา3นะครับ ได้มา3 4แล้วก็5ครับมี5ดู ต้นเล็กๆก็ยังมีไหลติดแล้วนะครับอันนี้มี2อันนี้มี1ครับส่วนตัวนี้ ก็ ตรงนี้จะมีข้ออยู่ตรงนี้ก็ไม่ตายนะครับไม่ตายมีรากอยู่เดี๋ยวก็ไปชำไว้ โคเมเนอร์ก็ได้2ต้นนะครับโคเมเนอร์ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ตาย แล้วก็ได้ บลูฮาวายครับ บลูฮาวาย ดูนี่ครับ บลูฮาวาย1 2 3 4 5ได้อีก5ต้นนะครับบลูฮาวายสวยมากนะครับบลูฮาวาย แล้วก็อันนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11ต้นสำหรับ Tropical Storm ครับ แล้วทีนี้ก็จะมาชำครับ วันนี้ วัสดุในการชำนะครับก็จะมีดินใบก้ามปูนะครับดินใบก้ามปู แล้วก็ แต่ใบก้ามปูน้อยเหลือเกินนะครับก็ตามสภาพ แล้วก็มะพร้าว สับนะครับมะพร้าวสับตัวนี้ เผอิญผมแช่ไว้นานแล้วผมก็เลยเอามาใช้ ที่สำคัญวันนี้มีพิเศษก็คือ มีแหนแดงครับแหนแดงตากแห้ง นะก็จะเอามาใส่แทนปุ๋ย วันนี้ไม่ได้ใส่แกลบนะครับก็เอาแค่ดินกับมะพร้าวสับ แล้วก็แหนแดงก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคลุก แล้วก็ชำกันเลยนะครับ หลังจากที่เราชำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำนะครับ นะครับนี่ก็รดน้ำไปแล้วนะครับดูการ ระบายน้ำครับ ก็ค่อยๆหยดติ้ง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 นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำหมดสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ตู้อบไว้ นี่ดูนะครับ เริ่มใบเฉาแล้วเนื่องจากว่าใช้เวลานานนะครับกว่าจะ ได้ชำนะครับแล้วก็กว่าจะได้รดน้ำ เนื่องจากว่า ตัด มาหลายต้นนะครับแต่ก็จะเอาเข้าตู้อบไว้ใบพวกนี้ก็จะไม่โรยนะครับไม่ทิ้งตัวก็จะสดชื่นนะครับ เราก็จะเอาไว้ในตู้อบ นานหน่อย นะครับก็ประมาณสัก ให้มีใบใหม่ขึ้นมาสัก 2-3 ใบเลยนะครับแค่ใบเดียว แค่มีเพิ่มแค่ใบเดียวออกไปก็ดูยังเฉาอยู่นะครับก็ต้องเอาไว้สัก2ให้มันโผล่สัก 2-3 ใบนะครับก็สามารถเอาออกไปไว้ในร่มนะครับก่อนที่จะขยับไปไว้กลางแจ้งนะครับหรือว่า ให้โดนแดดได้นะครับ โหแย่แล้วครับพื้นที่ ในตู้อบไม่พอครับต้อง ย้าย บอนสีออกก่อน นี่นะครับในตอนเช้านะครับ เอามาดูว่า จากเมื่อวานนี้ที่เอามาใส่ในตู้อบนะครับ เป็นแบบไหนดูต้นโคเมเนอร์ต้นนั้นนะครับที่ ใบเฉาๆ ตอนที่จะเข้าตู้อบตอนนี้ก็ใบ ดูสดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับส่วนต้นอื่นๆก็ดูสดชื่นครับเราจะอบไว้ ให้เห็นใบใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาสัก 2-3 ใบนะครับถึงจะเอา ออกไปไว้ด้านนอกนะครับ ส่วนต้นไหนที่ มีความแข็งแรงรากเยอะแล้วเราก็ให้เห็นสัก1ใบนะครับหรือ2ใบเราก็เอาออกไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจ ที่จะได้ต้นโคโลคาเซียต่างๆนะครับก็ติดต่อผ่านช่องทาง Facebook นะครับพ่ออั๋นพี่ภูเขาน้องพาขวัญนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกัน ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้ติดตามกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ